สิงห์พยัคฆ์ ลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
สิงห์สิงห์พยัคฆ์เนี่ยครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกเจ้าแม่ไทรทอง
อยู่ที่บุรีรัมย์
ครับผม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
ก็มี เพชรพิเชษครับแล้วก็เดินชนแล้วก็น้องๆตัวใหญ่เทรนเนอร์
แล้วพวกในค่ายเชื่อนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ ยี่สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบเอ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับทศวรรษเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกับเขาด้วยครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมมาต่อยยังได้ดูยัง
ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่า
วันนี้มาเจอทศวรรษวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ดูไปก่อนครับตามสไตล์ตัวเอง
อ่าก็ต่อยตามสไตล์เนาะไปแก้ไขอาวุธด้วยทีเลยล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ใช่ครับ
จำได้ปะ
เอ่อ
เป็นไงเอาผลผล
แพ้แพ้น็อกครับ
แฟนไปโดนอะไร
สอง
จังหวะพลาดหล่นเลยวันนั้นต่อยอยู่เวทร้อย
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ต่อร้อยยี่สิบสามเนาะ
ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะ เกินประมาณปอนด์หนึ่งครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้าร่างกายไฟนี้
ครับประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
ครับผม พร้อมมา
เอาชนะนะคุมมากี่กิโล
ครับ ประมาณห้าหกโลครับ
ต่อยมวยไทยของเราหลักตอนนี้
อะไรนะครับ
หลักเท่าไหร่แล้วที่ต่อยมาทั้งหมดตอนนี้หลักเท่าไหร่
ก็แปดสิบเก้าสิบเลยครับ
คนจังหวัด
จังหวัดชลบุรีครับ
เด็กชลบุรีอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากแฟนชาวจังหวัดชลบุรีช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้ ชนะแน่นอนครับ
อ่ะเอาแจ้งเกิดด้วยนะอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีก่อนครับ